วันก็เปลี่ยนวางนอพวงมือเลียวในลึกก็ลึกซอยลอยก่อนใจหักเลยอ่ำก่อนใจหักเลยใครมือด้วยจึงเป็นนั้นคอยนานถึง
เดี๋ยวอะไรจ้า
ไม่สูงค่ะแปดสิบกอค่ะ ปันแห้งปันปีหมอกล้ามหาอีกหนึ่งค่ะ
อ๋อยินเจ้านาดีเนี่ยมาหลอกคนหลับแต่ลืมเล่าไว้ต่อ
แม่นพ่อ
ดอย
จู้นั่น
ลูถอยนอนเปลี่ยนชื่อไผ่ละคำไม่ปีมาหันเปลี่ยนจับใส่จับคอฮัลโหลเฮาที่ไข่มือหักกวางล้อในตวงมันช้ำเตกึ่งเทือก
ครับต้องพาที่เนี่ยคนหลับครับ
จวงมันช้ำเตกึ่งเทือกใส พี่กวน ยองหมอรวมหันให้หมอรวม
หักหมอกล้ามหมาเฮา
โอ้ยลุนวังเออพวงมือเลียวในหน้าปีสุเตนังเอาเตากังวนตังงังเขา บางปอกไงป้อเปลี่ยนอันเงาซ้อนซ้อนอยู่ขิงเป็นลับเปลี่ยนวันหือเสือลา ฮัลโหลกับมันไข่หันไข่ยาเราหนุ่มกวางปวดช่อนวดอันข้างเมื่อลึก เย็นฟังเมื่อลึก เย็น
ไปเล็กไปเล็ก
เงียบ
ขึ้นถึงฟ้าละ
จึงหือก็เล่าเปลี่ยนใจหือก็เย้าตอนไฟปีเฮาที่หันมาเรานั่งยิงยุ่มหนึ่งกับหนึ่งกำเมื่อคำขึ้นลึกไม่อยู่จังเลยมือนอนคันหันเปลี่ยนอันสวมเสื้อพวงเมื่อเปลี่ยนยิงกับมือนอนอยู่คำวันหนุ่มสางโตโอ้ไม่อ่อนฟัง
ก็คือแกงขึ้น
งามเลียวฟังเมื่อยามเหนียว
พันดีเออคำใดแต่ได้ยินเสียงปีหมอกล้าม
ด้วยรู้พังมือเลียวในปีเปียถามด้วยรู้นางอ่านเปลี่ยนชื่อหักเปลี่ยนตั้งไลลาตาใช้มวนมวนมวน ตลอดตียันเก้าเยาจูเล่าเขาอย่าปันก็หักก็เปียงสูงมาลาปันเฮาก็เหงาจวนจวนอ้อคำวันนี้ปีสะจึงวัน ฟังเมื่อกิ่งเขา ลอยลาวเลียนฟังกิ่งขันฟังเมื่อลึกเย็น
โอ้ยหลีทอมนะคะ
ด้วย ลุงเปลี่ยนใจหือก่อเย้าฟ้ายาปีสุดที่เปลี่ยนเทียงกลางหลวงหักหลวงเปียงหักเฮียงวังว่ากึมกึม ให้ลืมหือซ้ำไปใส่หลวงไข่ไหลใส่ปีหลวงเกียก หลวงหักหลวงเปียงปีที่อยู่จากมือเถือกจากนาสลิน ตัวใหม่ใหม่ ในก็ ปีสวมอยู่กูคิงคาอำไรเปลี่ยนหักเสียบสาสุสันในก็นอคำน้องเรา ว่าไม่นอ เนาะ
ถึงกูบ่เคยนอนอะนะ
ไม่สูงข่าวไม่สูง
ตรงข้ามไม่ต้องเหมือนกันค่ะ
ยังมาน้องปอนั้นก็กลางใจยิ่งเก่าเตะฮักก็เลยล่ะโลเขาด้วยลูกคำในแค่หนึ่งก็รู้ ด้วยลูกกลางใจเราเก่าติดเก็ก็เลยละเราตัวเนาะด้วย
สวัสดีครับว่าไง
มาสุขค่ะ
ลูกคำพุงนาลึกขวางขวาง ฟังเมื่อขิงขันยามเมื่อเลือกเหลียวฟัง
หมอกล้าฟังไหลแน่
เมื่อยามนี้
รอบที่เท่าไหร่แล้วเธอ
ไปซื้อไปซื้อมีจริงอ่ะไปซื้อกูก็ก็กันเนาะ
ค่ะมาสุข
ไปซื้อ
บอกดักนั่งไหน
ด้วย
ยังยังติดตามเจ้าของซองจ่องได้แน่
ลูกคำในที่น้อง
ไหลเสือนะ แปดสิบแปดนะยอดกระซองอะไรถ้าสองวัน
เลยเลย ไว้นั่นรักอย่าง
ต้องสี่เรื่องก่อนนะ
ไม่สูงค่ะ
ด้วยลูกคำในที่นาก็เฮาข่าวนอยอย่าไปยินเหงาลาลาเนาะคำในเตเปลี่ยนจือก็มาย้อนหักเทียงตั้งเราชอกวันลี เอากำมันสุนเทียบเย้านาลองเกี่ยวเขาเตเปลี่ยนจือก็กูสู่กรรมพัน คำในน้องยิงปีเตเล็กก็เลยลาลองเกี่ยวหักเปียงน้องคำใจคำขอยิงน้องเรา อ่อนโจเซลุกหลวมย้อย
ว่าคือละแรงหาเนอะของแรงกันวะตั้งปีแรงอ่ะมันเป็นกลางแล้วนะ
ด้วยลูกน้องเปลี่ยนเสียงในเงามังปักมังขาปีก็หันเมียนกาเล่าลาปีขาปีนาโนสู่ในวานอมังปวกในไซปีลวมามหนึ่งเยาอามสว่างฮัลโหลปีเตไข่เมื่อเปลี่ยนก็นอนหมอนซ้ำด้วยในสองมันติดเชื่อเขาลาเราหนุ่มมันใส ที่จองได้ยิน ด้วย ดูสวงพังเมื่อน้องอ่อนปีนี้เจ้ามีผัวปีสุดที่นาใครสุนตัวสุนเคียงเจไข่เมื่อนอนเอือกเกิงจะยิ่งด้วย หนึ่งลบ ฮัลโหลฟังเมื่อสว่างมันต้องเปลี่ยนใจวันตัวเราชอนวันมือเจ้าไป
ของมีไฟค่ะกับมีไฟ
ที่ใจยิน ที่สามอนไฟปีฝันว่าเมียวไหน ด้วยลู ด้วยน้อไผ่ก็หล่อมอยากด้วยเสียงตั้งน้ำเหลือเตือตวนคำว่าใน หนึ่งคืน เมื่อเลื่อนน้องยิงมาหนึ่งกำหนึ่งกำฮัลโหลใครหันคำน้องปีมาสอกด้วยหันเนียน ใครน้องปีมาสอกด้วยหันเนียนในเกอกเกใจเกคอปีหักเราชอน้องมีกายตัวจึงให้น้องปองมาหูหันเนียนฟัง เลือดออกแม่ใน ใส่ เขาปีหักตังสู่ในนอน
เออ เจ้าอยู่ในซอกเนี่ยต้นมาแล้วนะ
มาหันอ่อนปียาปีปันใจเขาพวกกังความยิง สมาน้องอ่อนนี่ก็ที หักความไว้ความไว้ในก็ใจ ที่ไปสร้างเลียด ไอ้ สุดที่เห็นเปลี่ยนเมาเรียกย้อนเปลี่ยนแทงกวน คือ เยาเยากะละเว เฮาปีที่เห็นเปลี่ยนคนมาเรียกยอคำปานเห็นเปลี่ยนแทงกวน
เจ้านะได้มาตลอด
คือ คือจันเลยเขาฮักตั้งปีว่ามาเนี่ยมาเร็วก็ว่าเปลี่ยนแทงตาฮักเขา อยู่มันยาคำหันต่อลื่น
คอมภาษาค่ะพี่เอ๋
ไว้ ลูกขึ้นในตีคำนั่งเปลี่ยนใจก็เยานออันกันสุดกันหอมาหลับช่อเยาก็กันคำขึ้นในเราน้อยปี อย่าพันเป็นผิดต้นเห็นกันเย่หนุ่ม วันคำนั่งพวย เอา เฮาที่มองมือเหลียวในมันก็ลึกเนียนนานาเฮาที่กูลัดกันนำหนากองกลมสร้างก็กูญาก็ปองพอยิงน้องเข้ามาปังมาลาพันใจพี่ปอ กัง กูมาปังมาลาพันคือพี่สุก็ กังนะน้องนะ
รอดแล้วค่ะตาในเต็มมีค่ะพี่เอ๋
น้อง ไงกันน้องคนเราเนาะรับตัวกันนั่น